หน่อไม้มันอร่อยแล้วหน่อไม้สดด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ได้ดองมา
ไม่ได้ลองหรอกคือหน่อไม้มาแบบ แก่แล้วไงมันแก่มันคล้ายๆมันแข็งแล้วหลายวันแล้วก็ทีนี้น่ะมาสับต้ม
อะไร
อุ้ยเด็กกูเนาะ
นี่
อันนี้หน่อไม้อันนี้หรอก
เราหมายถึงอันนี้มันอร่อยว่ามันไม่ใช่หน่อไม้ไม่ดองนานซื้อตามตลาดไทยมันทำผลไม้อะไรอย่างนี้ล่ะ
เกมไม่มันคนแม่งอวยเหี้ยเกมภาพกระจอก
อ๋อเห็นใช่ไหม
แล้วมัน คุยคนละเรื่องกัน
ไอเยอรมนี
อ่า
ไอเยอรมนี
ไป
ว่าดี
เอาไอ้เชี่ย โอ้ยไม่น่า challenge เลย
เยทีวะ ไอเยทีมีเก็ตสองใบ ไอควาย ไม่มีเก็ตสามใบอ่ะไอสอน เสร็จกู
มันมี
ไอควายกูมีเก็ตตั้งสามใบ
พี่ดูนะพี่ดูนะพี่ดูนะ
กู แต่บ้านลดเหลือ300เอ้า
เฮ้ย
มา challenge มึงไง
ไอ้เชี่ยเรา challenge ได้เลยนะ
ตอนนี้ ไอ้เหี้ยที่แจ็คกูลงเจ็ด ไอ้เหี้ยที่แจ็คกูลงเจ็ด กูไม่ลงเจ็ดให้มึงหรอกไอ้ควาย แต่ลด300ไอ้เหี้ยแต่ราคา CDC แม่งไม่ค่อยมั่นคงเลยอ่ะ ตัวเลยไอ้เหี้ยเออ
โดนสอง
ห่วงแมวอีก
ไอ้ที่เออกูเก็บเจ็ดไปเปลี่ยนท้ายเกมเลย
เออ
เอาไอ้สอนวิจารณ์แล้ววะ
ไอ้นี่ไงทอมแอนเจอรี่ไง
เกมมันไม่มันนะเว้ย
แมวกูตาย
มึงไปวิจารณ์แล้ววะเกมทอมแอนเจอรี่อ่ะ
เอาไปดูได้ไงล่ะ
ขับรถสูงเกี่ยวสายไฟอ่ะ
สวัสดีครับพี่ท่า ฮะ
กูลงเกียรติหนึ่งหรอ
เวฟ เอมี่ชนะแล้ว เวฟ
ไอ้พี่ชนะไหมเราดูกู
<laughs> วนได้ด้วยอ่ะ
คนกูทำไมกูมีสีน้ำเงินนี่เหี้ย
นะเดี๋ยวนะเสียงใครเขย่าเว
ต้องวนกลับมาวะ
ครับ
เอ้ย
อ่ากูไม่เก็บกันไอ้บิ๊ก มาไอ้เหี้ย
เอาก็ผมอ่ะคือ พี่ผมขออธิบายได้คืออย่างนี้เว้ยคือผมไม่จะความจริงอ่ะผมจะอยากให้เจอกับไอ้บอสความจริงก็คิดเหมือนกันแหละว่าไม่คิดว่าพี่จะชิงได้
นี่ทำแบบยำหน่อไม้
เอ้ย
โง่
เราแรกไอที่ชนะว่ะ
ไหนนะ รู้เข้าใจ แต่ก็ไม่คิดว่าพี่จะชิงได้ไง พี่ผมก็คิดว่าโอเคไอ้บอสได้แล้วผมคือแผนผมอย่างนี้เว้ยผมจะเดิน ไอเวผมก็รู้ไอเวก็บอกผมแล้วว่าเออจะไปตัดไอ้บอสเอาจริงๆอ่ะ แล้วทีเนี้ยผมก็แบบเออตอนแรกคิดอย่างนี้เว้ยแล้วแบบกะว่า จบแล้วจบ ปั้มกับพิซซ่าเสร็จปุ๊บอ่ะผมก็เดินไปเออ เดินไปคุย